นางแบบของเราทนไม่ไหวครับ ถอดรองเท้าลงมาเลยต้องลงน้ำกันเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห สวยสวยสวย ตอนนี้น้ำกำลังแรง นะฮะอีกสักอีกสักสัปดาห์ว่าจะน้ำจะลดนะถ้าไม่มีฝนนะ ถ้ามาให้มาช่วงนี้เลย อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกันว่า ปีนี้สวยขนาดไหน เออให้เห็นอ่าให้เห็นน้ำก็เพื่อมเลย นี่โอ้โหสวยจริงๆครับ วันนี้วันนี้มันมาสบายๆอ่ะมีผู้คนน้อย สงบดี เออให้เห็นแอนี่นี่นี่ น้ำใสฮะที่นี่น้ำใสมากน้ำแรงก็จริงแต่ว่าใสมากเลย
ถ่ายรูปได้อย่างเดียว
อันนี้เราจะได้ยินเสียงน้ำเลยนะครับได้ยินเสียงน้ำดังมากเลยนะฮะ